จอร์แดน เฮนเดอร์สัน กองกลางทีมชาติอังกฤษ ย้ายจาก อัล เอติฟาค ในซาอุดิโปรลีก มายังอาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัม ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ และด้วยความที่แข้งวัย สามสิบสาม ปี เคยเป็นผู้เล่นของทัพหงส์แดง ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นั่นก็ทำให้เมื่อเขาย้ายมา ทำให้ทีมขายเสื้อที่ปักชื่อของเขา รวมไปถึงของที่ระลึก ที่เกี่ยวข้องกับแข้งรายนี้ได้เป็นจำนวนมาก จากนั้นเขาก็ได้ประเดิมสนามในเกมแรกกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่น ซึ่งเขาก็สร้างความประทับใจให้กับผู้จัดการทีมและเพื่อนร่วมทีม จนได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมเป็นหนแรกในเกมที่ต้องออกไปเยือนฮีเรนวีน แม้ว่าเขาจะเพิ่งย้ายมาก็ตาม แต่มันก็มีเหตุผลที่เข้าใจได้ เนื่องมาจากสตีเวน เบิร์กไวน์ กัปตันทีมคนปัจจุบัน มีปัญหาการบาดเจ็บ และต้องพักรักษาตัวไปอีกสักระยะ แต่การเป็นกัปตันทีมอาจจะไม่ใช่ครั้งเดียว เนื่องจากจอห์น ฟาสชิป เฮดโค้ชของทางอาแจ็กซ์ต้องการแต่งตั้งแข้งรายนี้เป็นกัปตันทีมถาวร โดยเป็นที่เชื่อกันว่าเฮนเดอร์สันได้สร้าง อิมแพค ในเชิงบวกในห้องแต่งตัว จนฟาสชิปอยากเสนอชื่อแข้งรายนี้เป็นกัปตันทีมถาวร เช่นเดียวกับเคนเนตเทเลอร์ กองกลางของทีม ที่ชื่นชมดาวเตะทีมชาติอังกฤษ โดยเฉพาะภาวะความเป็นผู้นำ นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมถิ่น โยฮันครัฟอารีนา อย่างไรก็ตาม นับตั้งแต่เฮนเดอร์สันได้ประเดิมสนามกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ทีมก็ยังไม่ชนะใครเลย โดยพวกเขาเสมอกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่น ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากนั้นก็แพ้เป็นครั้งแรกในรอบกว่าสามเดือน ให้กับฮีเรนวีนไปสามประตูต่อสอง และในเกมล่าสุดก็เสมอกับโบโดกริมในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกด้วย นั่นก็ทำให้มีการเปิดเผยจากสื่อถึงบทสัมภาษณ์ของสตีเวนเจอร์ราร์ด กุนซือคนปัจจุบันของอัลเอติฟาคออกมาว่า ทีมของผมคงจะดีกว่านี้ ถ้าไม่มีจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เราพยายามมองหาสิ่งที่เหมาะสมสำหรับทีมเพื่อเข้ามาเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติที่จะเข้ามาเป็นจุดเริ่มต้นของทีม และตอนนี้ทีมก็ดูมีความแข็งแกร่ง และมีบรรยากาศที่ดีกว่าที่เคยเป็นมา จากบทสัมภาษณ์ของทางเจอร์ราร์ดก็ทำให้เราต้องมาดูกันต่อไปว่า มันจะเป็นแค่ความโชคร้ายของจอร์แดนเฮนเดอร์สัน หรืออาจจะเป็นเพราะแข้งรายนี้ไม่ดีพอจริงๆหรือไม่นะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ